ชายผู้นี้ชื่อว่าเอสคานอร์ เขาเป็นส่วนหนึ่งของชาวสปาร์ตา มีรูปร่างสูงใหญ่กำยำ ไม่มีใครที่จะสามารถเทียบเทียมพลังของเขาได้ เขาเป็นหน่วยหน้าของหน่วยสปาร์ตาในการออกรบแต่ละครั้ง เวลาเขาเดินไปไหนก็จะมีคนหันมองเขาตลอด เพราะว่าเขาคือผู้ยิ่งใหญ่ยังไงล่ะ
สำหรับน้องๆนะครับที่ถามกันเข้ามาพี่ครับพี่ครับเติม Robux ร้านไหนคุ้มที่สุดครับพี่พี่ขอแนะนำร้านนี้เลยครับ ATY Robux and Store ครับผมบริการรับเติม Robux rate 7พี่บอกเลยว่าเติมกับร้านนี้สะดวกรวดเร็วทันใจน้องๆแน่นอนครับผมและอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Bew PaKorn ด้วยนะครับเผื่อแอดมินอาจจะแถมให้ด้วยนะลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปนี้เลยครับทุกคนไป
เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะครับเราก็จะพาเอสคานอร์นี่ครับมาแก้มือคือในคลิปก่อนที่ผมได้ลงคลิปเอสคานอร์ไปนะครับโอ้โหมันแพ้ทุกรอบเลยครับทุกคนคือแบบสู้ใครไม่ได้เลยนะครับไม่รู้เป็นอะไรแต่ว่ารอบนี้นะครับผมจะพยายามพาป่าเอสคานอร์ที่อัปเกรดโหดขึ้นกว่าเดิมเนี่ยนะครับมาต่อสู้นะครับซึ่งโหดขึ้นยังไงครับนี่เลยนี่ครับโอ้โหก่อนอื่นดูที่ชุดก่อนชาวสปาร์ต้าชัดๆนะครับเนี่ยนี่แล้วก็ ulti max ครับทุกคน นี่มาดูกันครับว่าป๋าเอสคานอ ulti max เนี่ยเวลาใช้ ulti นะครับมันจะรุนแรงสักแค่ไหนนะครับทุกคนก่อนไปดูคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อกำลังใจให้กับช่อง Bew PaKorn ด้วยนะครับผมโอเคไปกันเลยเอาละครับทุกคนส่วนทีมที่เราจะใช้นะครับผมจะใช้เป็นทีมนี้นะครับซึ่งก็จะมีเคียวมีอาริสนางฟ้านะครับแล้วก็จะมีป่าเอสคานอนะครับก็แบบว่ามีตัว sup ตัวเดียวแล้วก็ใส่ตัวที่แบบโจมตีแรงๆไปเลยนะครับเพื่อเก็บฝ่ายตรงข้ามให้เร็วที่สุดครับแล้วก็ใช้เจเมอรินเป็นตัว sup ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยได้ ulti เร็วขึ้นนะครับทุกคนโอเคแต่ว่าอาหารที่ผมจะกินวันนี้นะครับผมจะเลือกเป็นอาหารโจมตีนะเว้ยเพราะว่าจะแบบเน้นสับให้ตายสับให้ตายอย่างเดียวนะครับเน้น damage เน้นความสะใจอะไรประมาณนี้ครับไปลุยกันเลยรอบแรกเอาละครับทุกคนในรอบแรกมาแล้วโอ้โห มาเจอแบบแทบจะเรียกได้ว่าเป็นทีมเดียวกันเลยด้วยซ้ำครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้เราได้เริ่มก่อนนะครับซึ่ง ผมต้องสับป๋าเอสคานอไปก่อนนะครับเพราะว่าไอ้ป๋าเนี่ยคือถ้าเกิดเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเอางี้ดีกว่าเราเรียก ulti ป๋าดีกว่าครับปึ๊บแล้วก็ปึ๊บแล้วก็ต่อยป๋าไปครับทุกคน ตอนนี้เราต้องทำให้ป๋าเลือดเหลือน้อยที่สุดครับเพราะว่ายิ่งเลือดเยอะป๋ามันยิ่งตีแรงครับนี่ครับ ปาบปาบเกือบตายบอกเลยรอบหน้าก็คือสับก็ตายแล้วอ่ะทุกคน ตายหรือเปล่าถ้าไม่กลางโล่เนี่ยตายแน่ๆนะครับแต่ผมคิดว่าผมจะฆ่าตัวอื่นนะตอนนี้ คิดว่าน่าจะฆ่าอลิสนางฟ้ามั้ง เพราะว่าดัตมานแดงก็น่าจะไม่เท่าไหร่หรอกคิดว่านะ <laughs> คิดว่านะครับโอ้โหเคียวเราก็โดนหนักเหมือนกันเว้ย เอาละอย่าเพิ่งตายเคียวอย่าโดนต่อยนะ ไม่โอเคโอเคตอนนี้ถึงจะเป็นอย่างนี้ผมคิดว่าผมก็ยังสามารถฆ่าดัตได้เว้ยนี่เลยกลางโล่ใช่ไหมกลางโล่อยู่ใช่ไหมจ๊ะ จัดไปดีครับคือผมไม่สนเลยไม่สนพวกนี้นะครับเนี่ยถึงป๋าใกล้ตายแต่ไม่เป็นไรเราฆ่าดัตไปเลยดีกว่าแล้วก็สตันสักตัวหนึ่งไปอุ้ยลืมไปมันติดเกาะนี่หว่านี่ครับอันติข้ามโล่ครับทุกคนปื๊บเรียบร้อยปื๊บไปอีกที นี่ครับโอ้โหนี่คือความโหดร้ายของ ulti เต็มครับ
諦めるのはまだ早いです。
คือแบบปกติเนี่ย skill ulti นะครับมันจะสร้าง damage เพิ่ม 20% ใช่ไหมแต่ตอนนี้คือ ulti เราเต็มครับมาสร้าง damage เพิ่มเป็น 100% เต็มก็คือเมื่อกี้เข้าไป 98,000 มันก็จะเด้งขึ้นมาอีก 98,000 นั่นก็คือ passive ของอลิสนางฟ้าเนี่ยแทบจะไม่มีประโยชน์เลยครับทุกคน ปื๊บ เคียวน่าจะได้ใช้ passive แล้วว่ะ ไม่รอดครับ ใช้ passive เรียบร้อยเคียวไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าโอ้โห ป๋าเขาเอาให้ถึงตายแต่ก็ดีครับ skill ป๋าเราจะได้มาเว้ยผมคิดว่าผมสามารถฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้ว่ะเนี่ย โอ้โหแต่ skill ป๋าไม่มาครับแต่ว่าเราก็สามารถตีได้อยู่อ่ะโอเคถ้าไม่ตายก็คือลดเกรดไปแล้วก็กางโล่เรียก ulti ของอลิสก่อนแล้วกัน ปื๊บไม่ตายว่ะทุกคน ไม่เป็นไรครับเราก็ลดเกรดไปก่อนละกันโอเค นี่ครับเราก็กางโล่อลิสมาเตรียม ulti อลิสในรอบหน้าตอนนี้เขาไม่มีใครที่มาหยุด ulti เราแล้วนะครับ โอเคผมว่า ป๋า รุนแรงนะเนี่ยถ้าเกิดป๋าเอาเราตายเนี่ยคือเรา จบเหมือนกันนะแต่คิดว่าป๋าน่าจะฆ่าเราไม่ได้นะครับทุกคน
諦めるのはまだ早いです。
ว้าว โอ้โห เวรกรรมโอ้ ไม่ no คือเขาต้องฆ่าเมอร์ลินแหละนะครับแต่ว่าโอ้โหตอนนี้คือเขาใบ้อลิสเราพอดีแล้วอลิสเราก็ไม่สามารถที่จะใช้ ulti ได้ครับแต่ตอนนี้ ulti ป๋าฝ่ายตรงข้ามมาโอ้โหอันนี้แพ้เพราะการ์ดเอ้ยจะพาป๋ามาโชว์โหดไหม เอื้ออย่าแตก
どうして
โดสเรียบร้อยโอ้โหเลือดเต็มสะท้อนมาเต็มปืบโอ้โหเขาเตรียมฆ่าเลยครับเขาน่าจะแบบฆ่าอลิสให้รู้แล้วรู้รอดไป
どうして。
บึ้ม มาโดนใครอีกดีนะที่แบบ ulti เขาขั้นไม่เยอะครับแต่ตอนนี้ผมจะใช้เมอร์ลินเว้ย โอ้โห ป๋าเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> ป๋าเลือดเท่าไหร่ 80,000เหรอผมว่าผมสับไปก่อนแล้วกันครับถึงจะโดนสะท้อนแต่ก็ต้องยอมครับ ปื๊บไม่เป็นไรสะท้อนมาคงไม่แรงมั้ง เมอร์ลินจะได้ฆ่าได้หรือเปล่าไม่รู้ดิ ไม่ได้ใส่ตัวซับด้วยเชียร์แล้ว โอ้โหทุกคน เฮียเอ้ย อะไรกันครับเนี่ยพอผมจะมาเล่นให้ป๋าโชว์โหดแต่ก็โอ้โหอันนี้ขนาดได้เปิดก่อนนะเนี่ยอย่าบอกว่าจะแตกอีกรอบนึงนะเว้ยไม่ได้ no โอ้ให้ตายเถอะซาร่าโอเคเรียก ulti ป๋าเลยแล้วกันครับแล้วก็กางโล่เมอร์ลินไว้อะ คือถ้าป๋าผมได้ ulti ผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาแล้วเนี่ยสะท้อนเขาก็หมดแล้วครับตอนนี้อย่าโดน stun แล้วกัน แต่เป็นห่วงมากว่าจะโดน stun ครับตอนนี้ stun ไหม stun ไหม โอเคไม่โดน stun ครับ ผมคิดว่าเราสามารถ พังเกาะได้เว้ยเนี่ยเกาเทอร์ผมว่าไม่รอดแน่ๆครับปื๊บแล้วกันแล้วก็ สับไปอีกทีนึงแล้วกันมา โชว์ความเป็นป๋า The one เข้าไป นี่ครับ เป็นยังไง นี่ นี่ นี่โอ้โหป๋า ulti max มันต้องไม่แพ้มันต้องอย่างนี้ดิวะ นี่สิป๋าตัวจริง The one ตัวจริงว้าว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 โอ้โห โดนเข้าไปครึ่งหลอดเจ็บอยู่เหมือนกันแต่ว่าเราก็เอาคืนนี่ครับต่อยไปก่อนแล้วก็ป้าบเข้าไปสักทีนึง ปาบปาบตายไหมรอบนี้ตายไหมไม่น่าตายว่ะเท่าที่ดูแต่ โอ้ย เพราะ ulti max แท้ๆเลยบอกเลยว่าเพราะ ulti max ทำให้ป๋าเราชนะได้ครับ โอ้โห นี่ บอกเลยข้าคือ The one เอาละครับทุกคนในรอบที่2นะครับโอ้โหมาเจอป๋าฟ้าอีกแล้ว ป๋าฟ้าเกลื่อนมากเลยตอนนี้แต่ว่าใครมันจะสู้ป๋าฟ้าเราได้วะ ตอนนี้ผม ขอตีป๋าฟ้าก่อนเอ้าออกเฉยอะไรกันครับเนี่ย โอ้อะไรกันครับปะโถเอ้ย กลัวจนออกว่ะ อะไรครับ ป๋าฟ้าเราสงสัยแบบต้านทานพลังของชาวอะไรนะสปาร์ตาต้านทานพลังของชาวสปาร์ตาเราไม่ได้เลยครับ เอาละครับทุกคนในรอบที่3ครับโอ้โหมาเจอคิงปีก ทีม meta นะเนี่ยแต่ว่าเราได้เปิดก่อนครับ เมื่อเราได้เปิดก่อนเราก็ต้องขยำคิงปีกไปก่อนละกัน แล้วฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็ไม่มีอลิสนางฟ้าด้วยผมคิดว่าตอนนี้เราได้เปรียบมากๆแล้วครับเดี๋ยวเรากางโล่ก่อนแล้วกันโอเค เขาเรียกว่าสับทักทายคิงปีกอันนี้แค่เป็นการทักทายปาบปาบนี่ครับ อันนี้แค่การทักทายนะเนี่ยยังไม่ได้เอาจริงนะครับ เหมือนการเริ่มต้นมาเอ้ยคิงปีกว่าไงอะไรเงี้ยสะกิดนิดหน่อยนะครับผมคิดว่า ส่งสติกเกอร์ด้วยส่งสติกเกอร์ด้วยตอนนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะทำอะไรเราไม่ได้แล้วเอาจริง
インベージョンアロー。
นี่ครับ เกาขึ้นมาเหมือนเกาจะ ulti นะครับแต่
これでどうだ。
ก็แล้วแต่ดิครับผม ให้เคียวเอาเคียวต่อยไปก่อนละกันแล้วก็ เผื่อเคียวต่อยไม่ตายนะครับแล้วก็ใช้ป่านะครับย้ำไปอีกทีนึงแล้วก็ ใช้อลิสเนี่ย stun เกาไว้เป็นไง ปาบปาบปาบเรียบร้อยครับ คิงก็ร้องครับร้องหอยหวน นี่โดนป่าเข้าไปอีก แล้วก็ stun ไว้เกาเทอร์ ปั๊บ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 อุ้ยอุ้ยไม่ได้ stun เลยฆ่าไปเลยโหดจัดๆเอาว่ะป๋าเขียวมาว่ะทุกคนจริงๆเราจะแพ้ทางนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าป๋าเขียวเขาจะแบบมีน้ำยาสักเท่าไหร่อะครับทุก ว้าวตีอลิสก่อนเลยแต่ว่าตีอลิสแทบจะไม่เข้านะครับ
ダークネビュ
เป็นขั้น3มาเนี่ยโอ้โห รุนแรงเหมือนกันนะเนี่ย เอาล่ะแต่ว่าตอนนี้คือแบบสบายๆแล้วอะครับเนี่ย ปึ๊บแล้วก็อ่ะเอา ulti ทุกโซนทั้ง3ตัวเลยไม่ใช่ทุกคนอะไรหรอกโอ้โหแรงจัด เมื่อกี้ตีสีเขียวนะเนี่ยไอ้ตัวนั้นสีเขียวปะ ตีโคตรแรงเลยครับทุกคนนี่แล้วเขียวก็ปาดไปแล้ว ulti ป่าเข้ามาครับป่าเขียวคือไม่มีอะไรที่จะแบบรับมือได้แล้วตอนนี้ อีคิวด คือ โอ้ป่าเขียว ulti มาอุ้ย อุ้ยน่ากลัวจังเลยปืบ เราฮิวก่อนฮิวให้เต็มจะได้บอกว่าเราเนี่ยโหดที่สุดแล้วนะครับปึ๊บ นี่จัดไป จัดไปแบบรุนแรงดูเดือดเลือดพล่าน
どうしてどうして。
ปิ้งนี่หิวเลือดเกือบเต็มแล้วก็อันติฝาไป นี่ปึ๊บ เรียบร้อย ฝาบ่ายโมงหรือจะสู้ฝาเที่ยงวันนี่ เพราะว่าพระอาทิตย์มันอยู่บนหัวเรายังไงล่ะทุกคน เอาละครับทุกคนในรอบที่5ปะ ตอนนี้น่าจะ5เนาะ4หรือ5วะจำไม่ได้ไม่เป็นไรมาก็ฝาเขียวแหละครับผม ได้ฝาเขียวแต่ผมคิดว่าผม ฆ่าฝาเขียวเดียวบอกวะเอาเป็นว่าฆ่าฝาเขียวไปเลยถ้าเกิดไม่ตายเราก็สตันไปเนี่ยโอเค ปาบไม่ตายไม่น่าตายครับ damage ไม่พอแน่ๆปืบปืบโอเคแต่เรา stun ไว้ก่อนครับเนี่ยฝาเขียวก็จะทำอะไรเราไม่ได้แล้วพวกนั้นก็ ไม่มี damage นะครับ ชิวๆวะครับ เป็นไง โอ้โห skill เคียวก็มาสวยนะ จริงๆเคียวเนี่ยมายืนเอาแบบ passive เผาหัวให้เฉยแล้วก็ให้ป๋าเราตีนะครับแต่ตอนนี้ก็ว่าน่าจะต้องได้ใช้ passive อลิสนางฟ้าให้กับป๋าเลยแหละฝ่ายตรงข้าม โอเคตอนนี้เขากลางโล่ครับ
悪夢から覚めることができない。
โอ้โหลดเกจเราด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าป๋าเขียวตายแล้วคนอื่นก็น่าจะตีเบาๆนะน่าจะตีไม่แรงเท่าไหร่ โอเคผมจะใช้ป่าฟ้าครับพังโล่ก่อนปึ๊บแล้วก็ใช้เคียวตี แล้วก็ใช้ป่าฟ้าอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์ ปาบปาบนี่ครับเคียวตีแล้วก็ใช้ passive แล้วก็ป่าฆ่า นี่ครับ เรียบร้อยป่าเขียวหายวับไปกับตาฝ่ายตรงข้ามก็น่าจะหมดตัว damage แล้วมั้งคิดว่าใครจะลงมาโหลิเลียลิเลียเขียวด้วยโชคดีละกัน กดออกตอนนี้ยังทันนะเพื่อนเราบอกเลยป่าเราแม่งโคตรน่าเกรงขามเลยครับ นี่เกาเพิ่มมา
諦めるのはまだ早
โอ้โแค่ป๋าว่ะ เคียวจะเอารอดป่ะเนี่ยโอ้เคียวจะเอาอยู่หรือไม่เอาโทษทีโทษทีโทษทีป๋าผมมาโทษทีครับ skill ไหนจะแรงกว่ากันวะเนี่ย เอาเคียวแล้วกันแล้วก็ป๋าต่อยไปนี่ ปาบปาบ ไม่น่ารอดว่ะ ดูทรงแล้วเกาเขียวไม่รอดแน่ไม่รอดแล้วครับ รอบหน้าเราก็ ulti ใส่อลิสตายปึ้มปึ้มโอ้โหเรียบร้อยวางแผนไว้เรียบร้อยครับ ต่อให้เปิดสะท้อนเลยแต่ถ้าตายก็ไม่มีโอกาสสะท้อนนะครับตอนนี้ แช่ กลางโล่เลย เอาดิก็กลางโล่ไปดิครับ เอาไม่ยอมใช้ ulti ด้วยอะไรวะเนี่ย โอ้ใช้เคียวพังโล่ไปก่อนไปปืบ ปืบนี่อันนี้เป็น skill หยอกๆครับแล้วก็ป๋าฆ่าไปเลย2ตัวนะครับ บึ้ม พังโล่ไปนิดหน่อยพังโล่ไปเรียบร้อยครับตอนนี้ป๋าโชว์พลังได้ดังเต็มที่ เท่บึ้ม เด้งใส่ลิเลีย บึ้ม มันเป็น ulti ที่แบบสวยงามมากเลยจริงๆทุกคน ulti ที่แบบโกงจัดๆเลยครับ คือใช้ใส่ใครเนี่ยคือตายชัวร์คนที่โดน ulti ไปเนี่ยตายชัวร์แล้วยังเด้งไปโดนคนข้างๆอีกนะครับหรือว่าถ้า passive อลิสนางฟ้าทำงานก็จะเด้งฆ่าอยู่ดีนะครับเอาง่ายๆคือโดนตายชัวร์แน่นอนเอาละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวป๋าเอสคานอฟ้า ulti เต็มนะครับโอ้โหเกรียนมากๆจริงๆก็ถามว่ามัน OP มากไหมก็ OP อยู่นะ <laughs> เอาจริงๆมันก็ OP นะเว้ยคือโหดจัดๆเลยครับทุกคนโหโคตรชอบเลยแล้วก็ถือว่าเป็นการวอร์มร่างกายป๋านะครับก่อนที่ดัตมานจะมานะครับเพราะว่าข่าวตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟ Japan หรือว่าเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยก็ใกล้ที่จะเข้ามาแล้วนะครับสำหรับดัตมานเนาะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับมาแก้มือป๋าเฉยเพราะว่ามีน้องถามว่าพี่ไม่แก้มือเหรอครับอะไรเงี้ยมาเลยจัดแก้มือให้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Bew PaKorn ด้วยนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน
เย้